ค่ะวันนี้มาปล่อยมีดทั้งหกเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สันหนา หก มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนา เจ็ด มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนานะคะ หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่หกนะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ มีทั้งหมด หก เล่มนะคะ วันนี้มาดูลายกันชัดๆนะคะ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกนะคะ รีวิวจากมีดจริงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานค่ะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันสายจ๊วดด้วยนะคะ เพจหลักและ YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ